ดูครับวันนี้โดนหลอกโดนหลอกให้โอนเงินลงทุนเว้ย มันมีเว็บนี้จริงๆครับทุกคน ไม่ใช่มีจริงๆอ่ะ คือ แฟนผมเว้ย มันไม่รู้ทันคนเลยเว้ยดู ตอนแรกมันโอนไปสองร้อยมันลงทุนสองร้อยครั้งแรก นี่นะ ได้มาสองร้อยหกสิบ มันดีใจ โอนไปอีกไม่เคยปรึกษาผมเลยนะเว้ย เรื่องเนี้ยโอนไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้มาอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โอนอีกรอบรอบที่สาม สามพัน ได้มาอีกหกร้อยยังไม่ปรึกษา แล้วก็โอนไปอีกห้าพัน ทีนี้มันเริ่มแล้ว แฟนผมก็ไม่เอะใจเขาบอกให้มาโอนอีกหมื่นห้ามันก็โอน พอโอนหมื่นห้า มันก็ถอนยังไม่ได้ เพราะมันเป็นเว็บหลอกไงก็เลยไปขอยืมสองหมื่นเก้าแม่ผมโอนมาให้นะ สองหมื่นเก้า แล้วก็หกพันนี่ เป็นของไปยืมเพื่อน เพื่อนน้องผม แล้วก็โอนไปอีกสี่หมื่นห้า ดู ความโง่ของมัน อีกอย่างนะ เงินในบัญชีนะครับเกลี้ยง เกลี้ยงไม่เหลือแล้วครับ แล้วก็ดู คิดว่าตัวคนเดียวอ่ะเนี่ย ท้อง ท้องด้วย ห้าเดือนเพิ่งไปแอดมิดโรงพยาบาลมา ท้องแข็งท้องห้าเดือนท้องแข็งเพิ่งเพิ่งไปแอดมิดโรงพยาบาลมา แล้วก็ ให้อยู่บ้านพักผ่อน ไม่ได้ ต้องหาเรื่องโดนหลอก เล่นโทรศัพท์เล่นไม่เป็น มีเงินดีๆแท้ๆไม่ชอบชอบโดนหลอก อีกสามเดือนลูกก็จะเกิด จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยง ฝากเตือนทุกคนด้วยนะครับ